สวัสดีครับ จากคราวที่แล้วเราบอกว่าจะขับรถไปปางอุ๋งนะครับ แต่ว่า วันนี้เรามาออเดิร์ฟก่อนนะครับ ที่ ดอยม่อนล้านอำเภอพร้าวนะครับชายแดนเชียงใหม่เชียงรายครับ
นี่จะไปยังไงฮะ
เดี๋ยวก็เอามอเตอร์ไซค์ไปครับออเดิร์ฟอันนี้ครับ
โอ้โห มีมอเตอร์ไซค์
นี่เรามีเพื่อนร่วมทริปใหม่ครับ
อันนี้คือรถทริปใหม่นะฮะ
ครับดีครับ
ชื่ออะไรครับ
จันวีครับ
ฮันวี
จันวีนะครับเผอิญว่าหลงพัดหลงพัดหลงผูมาครับกับเขาครับ
ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วครับ
ตอนนี้เราอยู่ปตทครับ
ปตท
พร้าวครับ
ดูสภาพตอนนี้นะฮะดู
อยู่ใกล้แดดนักจะเป็นลม
<laughs> อันนี้คือรถของเรานะครับ
ถามพี่ตา
และนี่คือ
หนาวไหม
รถของคนอื่นนะครับ
โอ้ยที่ไปสั่นไปอ่ะ
อ่า
ก็หนาวแบบ หนาวที่ไหนแล้วก็คิดถึงคิดในใจพี่ตา
เราถึงไหนครับ
ขนมปังให้โทษดำ
ถึง โรงเรียนจีนบ้านขุน
เจ๋
เจ๋
เจ๋เจ๋
เจ๋ครับ
มามาทำอะไรตรงนี้ครับ
มากินซาลาเปาครับ
ตอนนี้
ต้องบอกว่าเราคำนวณผิดหรือเปล่า
ไม่ได้คำนวณอะไรครับที่จริงเราไม่ได้คำนวณอะไรครับไม่ผิดหรอกครับ
ไม่ทำอะไรเลยครับ เรามาเรื่อยๆครับ
ครับ
เราไม่มีการคำนวณ
แล้วก็ได้มากินซาลาเปา
ครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือครับขี่ผ่านกันเฉยเลยครับน่านั่งมากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
สนุกฮะ แล้วก็ไปกิน
ก่อนขึ้นเนี่ยมีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือซ้ายมือ
อืม
อ่า
พี่จะเรียกเออไปละ
ไปกันหมด
มันมีคนละครึ่งเลยนะ
อืม
อ๋ออ๋อนี่มีคนลุกขึ้นด้วยเหรอ เฮ้ย
ก็ดูเป็นไงครับซาลาเปา
ร้านเหล้าก็มาแล้ว
หลังจากเป็นไงซาลาเปา
โอเคครับใช้ได้ครับ
นุ่มนุ่ม
เออนุ่ม
ในเมืองไม่กินมากินบนดอย
ครับ
ตอนนี้
ตอนนี้มาถึงจุดที่ลงทะเบียนก่อนนะครับ ตอนนี้เราจะเหลืออีกยอดดอยอีกหนึ่งกิโลนะครับ จะถึงแล้วเราต้องมาลงทะเบียนแล้วก็ มาสแกนบัตรแล้วก็จ่ายค่าชำระค่าธรรมเนียมนะครับค่าบำรุงสถานที่ด้วยนะครับ แต่ว่า อากาศตอนนี้เย็นมากนะครับ ถ้าใครมาก็ใส่เสื้อกันหนาวให้พร้อมด้วยนะครับ ครับ หลังจากที่มาถึงจุดนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลงทะเบียนนะครับ เสียค่าชำระค่ารถถ้ามอเตอร์ไซค์มาเองนะครับ คนละยี่สิบบาทแล้วครับ แล้วค่าเข้าไปอีกยี่สิบเป็นรวมเป็นสี่สิบครับต่อคน จะได้ใบนี้มานะครับ ก็ลงนั้นลงทะเบียนนะครับ สแกน หน้าสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ซี เอ็ม กับชัยชนะนะครับ
มื้อเย็นนี้ ทำอะไรครับ
มาล่า
มาล่า <laughs> มาล่าแล้วทำไมมี
แม่
อันไหนไหนไหนซุปมาล่า
ไถตี้เหลา
ไหนตีเหลาอ่า แล้วทำไมมีอะไรไข่ต้มก่อน
อันนี้ไข่ลวก
ไข่ลวกอ่า
ใช้น้ำไว้
แล้วแล้วนี่ทำอะไรครับ
อันนี้ต้มเห็ดซุปเห็ดซุปเห็ด
ซุปเห็ด ซุปเห็ดไหนดูหน่อยฮะดูฮะ โอ้โหเห็ดทั้งนั้นเลยไม่มีอะไรเลย
เอ้า
แล้วเราเราจะกินแต่เห็ดกับไข่ต้มนะครับกับหมาล่า
ใช่ ใช่ใจ
มังสวิรัตินะเนี่ย
ใจเย็นๆอันนี้
อ๋อยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลาครับพร้อมแล้วนะครับ
ครับ
เมื่อกี้นี่รอรอปรุงใช่ไหมครับ
ใช่
ไหนโชว์โชว์อันแรกครับอันแรก
อันนี้หมูพริกไทยดำ
อันนี้หมูพริกไทยดำช้าๆครับช้าๆครับไม่เห็นครับ
ใช่ หมูพริกไทยดำ
โอ้หมูพริกไทยดำนี่มาจากอะไรครับโลตัส
ไม่ใช่ร้านอะไรไม่รู้อันนี้ลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลานะครับโอ้
เราใส่เลยไหมลูกชิ้นปลา
ใส่ก่อนใส่ก่อนใส่อะไรก่อนครับมีน้ำซุปอะไรครับ
น้ำซุป
ซุปหม่าล่า
หม่าล่า
อันนี้เป็นโอ้โหเดือดปุดๆเลยฮะ
กับอันนี้ซุป
อันนี้ซุปเห็ด
ซุปเห็ด
ซุปแม่น้ำนาย
อ่าอันนี้นี่ใส่ไปแล้ว สุดยอดสุดยอด
เอ้ยเปิดเปิดไฟครับ
เปิดไฟครับ
เปิดเปิดไฟดิ
อ๋อเปิดไฟ
เปิดแก๊สฮะ โอ้โห
อ่า ใส่ไปก่อนเลย
อ่า
อ่า
มีหม่าล่าเออมี หมูพริกไทยดำแล้วมีอะไรครับ อืม
อันนี้ปลาดอรี่
อยู่บนดอยดินแปดอลลี่
หมู
โอ้โห
หมูพริกไทยชมพู โอ้โหตอนนี้ดูดิ
นี่สุดๆฮะสุดๆนะครับ
ฟ้าดิ
ดูฟ้าดูฟ้า
ยอด
ดูฟ้าก่อนนะดูแวะแวะดูฟ้าก่อนครับโอ้โห
ไหนดูดูดูครับ
เนี่ย บรรยากาศแบบนี้นะฮะโอ้
หาไม่ได้นะ
ที่ดอย ม่อนล้าน อ่า
ใส่สองตัว
อ่าคนนั้นบ่นแล้วนะครับ <laughs> บ่นเสื้อกันหนาว
ไม่ไหวครับตัวเดียวไม่ไหวครับ
ไหนครับเมื่อไหร่จะโชว์ครับ อ๋อวิอย่าบอกวิซีฟู้ดนะฮะ อ๋อดูครับดูฮะ
จะบอกว่าเอา
อย่าบอกว่ากุ้งมังกรนะ
กุ้งกับปลาหมึก
กองซุ่ม
กุ้งซุป กุ้งของทะเล
อื ม ดูครับดูครับไหนดูฮะ
เดี๋ยวเก็บไว้ต้มต้มกับมาม่าพรุ่งนี้เช้ากันเลยนะ
อ้าว มีต้มมาม่าด้วยไหนครับเนี่ยอันนี้คือ
ปลาดอลลี่
ปลาดอลลาร์
ปลาดอนละทำไมรีบครับทำไมรีบครับ
เย็น
จับโฟกัสไม่ทันฮะโอ้โหปลาดอลลี่ กับหมู
ดูดูหม้อนี่ครับหม้อมาวีไหม โอ้ย
แล้วก็อืมครับอันต่อไปครับปลาหมึกครับ
ปลาหมึกขึ้นดอยเหรอปลาหมึก
ปลาหมึก
อันนี้รีวิวร้านหมูกระทะเหรอวะ
ยิ่งกว่าอีกนะ
ตอนนี้
นี่อย่าง
ร้าน
บอก
เลย
หมูกระทะชัดๆ
แล้วว่า คนละสองร้อยก็พอ
อืม
เออนั่นเถอะดีแล้วเผื่อไว้ก่อนนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
มาทันทีต้องกินให้เต็มที่
จะต้มนะครับจะต้มแล้วนะฮะ
ปลาหมึกแล้วก็หอมวะ เหมือนหอม
หอมหอม
อ่า
เลยเว้ย
หอมครับผมโอ้โห
เอาละครับน้ำเดือดครับน้ำเดือดครับ
โอ้ ครับ
อืม ไหนลองลองชิมครับลองชิมครับ
อือหือ ตักซดเลยครับอาจารย์บอยตักซดเลยครับ
ตักซุปไม่ได้ครับถือกล้องอยู่ครับถือกล้อง
แต่ตาตักป้อนนะครับป้อนเลยครับ
นะ ไม่ได้ครับไม่เห็นครับ ครับลองดูครับ รสชาติเป็นไงฮะ
ผมผม
ยังไม่ได้นะ เอาวางก่อนครับเอาวางก่อนครับ
วางครับวางก่อน
โอ้ยเย็น
ใจเย็นครับ
อ่าเดี๋ยวรอสุกนะครับเดี๋ยวมาดู
ตีมือ
เออเดี๋ยว
รสชาติวันนี้
ผมว่าผมจะเปิด
เพลง
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ไข่เอาไว้
ตอก
เอาไข่ลวกใช่ไหมฮะ
ใช่
อันนี้เอาไว้
จริงเขาใช้ไข่ดิบครับแต่ผมไม่กินไข่ดิบ
อ่าอันตรายฮะ คนจริงหรือเปล่าครับลองกินไข่ดิบไหมครับ
มันยังมาตอกง่ายวะ
ตัวไงวะ
เออเท่อ่ะ เท่มาตอกมา
อ่าไหนลองชิมสักหนึ่งคำฮะ
เท่ตอกมา
นะครับเดี๋ยวอาจารย์วีจะกินไข่ดิบใช่ไหมครับ
เอาแล้วให้ดูครับครับกินให้ดูครับว่า
อาจารย์วีจะกินไข่ดิบนะครับ
ว่ามันอร่อยมากครับกินไข่ดิบ
อะไรครับไข่ดิบกับมาล่า
นี่ไข่ดิบอ่ะ
เอ้าแล้วไข่ลวก
ไข่ลวกหมดครับ อาจารย์วีไข่ดิบคนเดียวครับ
ครับ
อ่ามาดู
ผมชอบกินของดิบครับข้าวก็ข้าวดิบ
นี่ไข่ไข่อยู่นี่
ข้าวไม่ดิบครับ
ไข่อยู่นี่ให้จันวี
อ่าไข่เอาไปครับ
มามาครับ
เอาใคร
ยังไงให้มันสว่างดีวะ
นะครับ
ไม่สว่าง
แต่ต้องควัด
มาใครจะทดสอบรสชาติคน
มาแล้วเท่
อุ๊ยไหนไข่ดิบไหน
แรกครับ
นี่ฮะ
ไข่ดิบอยู่นี่ครับ
นี่นี่นี่ นี่นั่น
อยู่ที่ขาครับ
เอาเนี่ยครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนั้นครับ คนละไข่ครับ
อันนี้คนละไข่ครับ
ไข่มาครับ
คนละไข่
คนละไข่ครับ
ไข่เดี๋ยวโอ้ยคนละไข่ครับ
นี่น้ำจิ้มนี่นะครับสุกี้
ครับ
อันนี้โลตัสนะฮะนำเสนอ
โอ้มันเดือดมาเอาอะไรใส่
น่าจะมีถุงขยะฝั่งที่ต้องอัน
ใส่เลยใส่ใส่ใส่ก่อน
ใส่นี่เอาไอ้
เอาละไหนอาจารย์ที่ลองสักหนึ่งลูกฮะ
นี่เอ้ยใส่
เอาตรงไหนดีเนี่ย
เอาอะไรครับ
นี่
เอาสไลด์ แล้วช่างกล้องก็ยังไม่ได้กินนะครับ
เอา ไม่ต้องกินครับ
ทางกล้องไว้ก่อนครับ
นี่ครับ
เอาเอาเลยเหรอครับเนี่ย
ถุงก็ต้องเท
อ๋อยัง <laughs> ยังดิบอยู่ อ่า
โอเค
เอาเนี่ย
ดูครับดูครับ
โอ้โหหมู
นี่ครับต้องอย่างนี้ครับ
แหมทำไมต้องเป็นช่างภาพครับนี่
ไข่ดิบต้องอย่างนี้ครับ
อันนี้ไข่ดิบนะครับ
ชิมเลยครับ
ไข่ดิบต้องอย่างนี้ครับต้องทำ
อ่า
น้ำจิ้มนี้ครับ
อย่างนี้ก่อนครับถึงจะอร่อยครับ
ไม่สนครับเราดูหมูก่อนครับ
นี่มาล่านะ
หมาล่านะครับหมูครับ
โอเคสุกละ
เราจะลืมน้ำจิ้มครับ
สุกแล้วนะฮะ เป็นไงครับ นี่หมาล่าหมาล่า
นี่แบบนี้แล้วก็
ใส่เลย
ใส่ปากเลยครับ
เอาแล้วหมูไหนเอาเราต้องใส่เองเหรอ
หมูใส่เอง
<laughs> ก็ว่าหมูไหนวะ
เป็นไงครับรสชาติยังไงฮะ
ก็ว่าหมูมี
หวาน
หวาน
อร่อย มาลองนะ
เอาเลย
หวานไข่ไหนไหน
พวกมึงเอาห้อยอันไทยวะวะ
อ่า
นะครับนะครับ
เธอ
อันนี้ครับ
เราต้องเอาออกก่อนใช่ไหมครับ
หกนี่หว่า
อันนี้นะครับอันนี้นะครับไข่ดิบนะครับ
อ่า อันนี้นะครับ
นะครับลวกนะครับ
อืม
นี่นะครับจุ่มนี่เลยครับไข่ดิบเนี่ยพี่ตานี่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 
อ่า
วีซัดเลย
โอ้โห
โอ้โห โหดเงี้ย
นะครับไหนเป็นไงครับ
โหดเกิน ไข่ดิบมันโหดเกินไป
อะไรครับใครโทรมาครับเมียโทรมาครับ ไหนครับนี่นี่ อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้ว
อะไรครับ
โอ้ครึ่งขวด
หายไปครึ่งขวด
แล้วก็ตีตีให้เข้ากัน
นี่ใช่ไหมตีก่อนนะฮะ
อ่า
นี่ฮะ
อ่าโอเคแล้วก็หมู
หมูใช่ไหม หมูสไลด์ไหนอ่า
หมูครับนี่ครับนี่ครับ
ไม่ออกครับ
เออมันมีเหรอพี่ตาแถวเนี้ย
มือ มือแข็งไม่มีต้องหน้าห้องน้ำมั้ยวี
โอ้แต่แห่ละขอยืมนี่นะ
อืม
เดี๋ยวไปทางหน้าห้องน้ำอ่ะ ห้องน้ำหญิงด้วยนะ
เดี๋ยวรอสุกๆนะ
นี่ครับต้องชุบนี่ก่อนครับ อืม
อ่า
นี่ให้มันสุกนี่
อย่างนี้นะพอนะ
แล้วก็เอาคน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 
ไม่ต้องมีน้ำจิ้มไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องฮะ
กดเลย
เอาเลยแล้วก็ใส่ปากหวาน
นะฮะ นะฮะ
กดเลยครับ เราใส่
เป็นไง
สามลงไป
เนื้อไม่หวาน
อ่
อืม
อื
า
อืมให้ได้ให้ได้
ม
แล้วซีฟู้ดหน่อยก็ดี
อันนี้น้ำจิ้มหกนะครับ
อืมสุดยอดเหมือนอาจารย์ชาติไหมครับ
อ่า
นะครับอืม
อืม
นี่นี่น้ำจิ้มเอ่อพันท้าย
ดูปลาหมึกครับดูปลาหมึก
ปลาหมึกครับปลาหมึก
โอ้
อืมเอาไหมครับซีฟู้ดครับ
ซีฟู้ด อืม
ที่จริงไม่ต้องใส่ต้องแยกอ่ะต้องแยกถ้วยน้ำจิ้ม
เอาครับ
เปลืองครับ
แต่มันเปลืองถ้วย
อืม
อืม อีกับหมดขนาด
โอ้ เนี่ยครับวันนี้ตื่นเช้าทำไมครับ
อ่าไม่รู้ครับหนาวครับตื่นนะครับไม่ไหวครับอยู่ในเต็นท์ยังหนาวเลยครับ
เออ นี่ เดี๋ยว เราจะไปชมพระอาทิตย์ขึ้น
ใช่ครับเนี่ยครับตอนนี้เริ่มแสงลำไรแล้วครับที่เห็นมาแล้วนะครับ
ที่จุดชมวิวฮะ
เดินไปอีกประมาณแปดร้อยเมตรครับจุดชมวิวข้างบนครับ
เลยต้องถอสังขารขึ้นมา
<laughs>
ฮะใจเนี่ยเนี่ยมาแล้วเนี่ย
เนี่ยจะมาทันแล้วเนี่ย
ไหนไหน ไหนไหนไหน
เนี่ย
มาแล้ว เอาแล้ว อะไรครับเนี่ยอันนี้อะไรครับ
มันหนาวครับต้องเอาไฟไปด้วย
ต้องเอาไฟไปด้วย
ครับ มันจะได้อุ่นครับ
เออ ได้อุ่นนะฮะ
ครับ
ครับหลังจาก
โอ้ระวังนะเฮง
ไปชมวิวแล้วเป็นไงครับบรรยากาศ
ดี
เป็นไงบ้างครับ
หนาวครับ
หนาว
ลมเย็นครับ
บรรยากาศครับหาบรรยากาศ
บรรยากาศลมเย็นสบายครับ
สาวสวย
โอ้สาวสวยด้วย
วิวสวยครับ
วิวสวย นะครับพระอาทิตย์ขึ้นวันนี้โอ้โห สวยงาม
กาแฟบัด
แล้ววันนี้ทำอะไรครับจะทำอะไรครับ
กาแฟบัดไทยไทย
เฮ้ยเตอร์ไทย
ไทยทำมาแม่
ไทยมาแม่กะหมูจุ่มกะ
อันนี้ นี่ทำอะไร มาแม่
เอาเอามันออกก่อนครับ
แต่รู้สึกว่า จะเป็นของหมุนจุ่มไม่ใช่เหรอครับ
ใช่น้ำมาม่าน้ำ
มาแม่มาล่ะ
นั่นอะไร
โอ้โห ดูบรรยากาศฮะดูบรรยากาศ
น้ำมันร้ายเราก็เลยเก็บไว้
นี่ตื่นขึ้นมาเราจะ ได้วิวแบบนี้ฮะ โอ้โห นี่เลยครับโอ้โห วันนี้ มีหมอกนิดหน่อยอ่ะ ลมแรง นะครับเดี๋ยวกินข้าว กินข้าวเช้า ครับเป็นไงครับ
อืม
อืมควัน
เหมือนไวๆเลย
ไวๆ
อืม
เนี่ยครับเนี่ยครับ
สุดยอดครับ
โอ้
ยังไม่ได้เข้าปากเลยสุดยอดอ่ะ
อืมสุดยอดนี่คือความหนาวนะครับ
หนาว เดี๋ยวครับไหน
อืม
อืม
ยังไม่ได้กินเหมือนเดิมครับ ครับ อ้าว <laughs> ทางตรงไม่ต้องอ้อม
อร่อยครับ
มอมของเราเด็ด
เยี่ยมครับ
สุดยอดครับ
ไม่แข็งปิดเลย
จุ่ม
นะครับอันอันนี้อะไรครับ
เดี๋ยวจะใส่แล้วครับ
ของแข็งนะฮะ
จะเอาใส่นะครับ
ผงนัว
เอาไปก่อน
จุ่ม จุ่ม
อืม
เราไม่เน้นน้ำครับ
อันนี้เนี่ย
เดี๋ยวนะเอาไหมเออใส่ไปได้นะไขมันหมด
อะไร ยมเย็น เดี๋ยวมาเลย
เติม มีทุกอย่างยกเว้นผัก
ดีหมดทุกอย่าง
มีเห็ดไงเห็ดก็จัดอยู่ในกลุ่มผักเหรอ
ยังดีที่มีเห็ดนะ
เออ
อย่างนี้ที่มีเห็ด
คือตั้งใจไว้ทำซุปเห็ด
อ๋อแต่ลืมไปว่า
แต่ไม่ได้
หมูจุ่มต้องมีผัก
ไม่ได้อยู่ในสมองตอนนั้นไง
ตั้งใจจะทำซุปอย่างเดียว
เออ
เออทำซุปเห็ดก็เลยไปถึงปุ๊บก็เลยเปลี่ยน
ว่าเห็ดอะเห็ดอะ
เอาเห็ดก่อน
ทริป
เห็ดก่อน
ทริปนี้ต้องมีเห็ดอ่าแค่นั้นเอง แต่ผักนี่เรายังไม่ได้คิดด้วย
อืม มันว่าแล้วนะที่แบบว่าเดี๋ยวผักค่อยไปแวะซื้อ
อ่า
อืม
อืม
อ่า
ที่แบบผมว่าที่โลตัสว่าจะเอาไอ้ผักนี่นะผักที่เป็นกุ้งๆอะนะเออ
แม่น มาเดี๋ยวผักจะค่อยแวะซื้อกันเนาะ
อืม
แล้วก็ลืมเลย
เรียบร้อยเลย
อืม
ได้ซุปเห็ดมา โอ้โห กิน ไม่มีเสียงนี่แสดงว่า
หิว
หิว
หิว ครับไหนไหนดูสิครับ
เดือดบุดบุดบุด
อื
อืมมากับหมอ
มอืมมาครับมาครับ ร้อนๆเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับ
โอ้อันนี้
โอ๊ย
โอ้อันนี้
โอ๊ย
โอ้อันนี้
โอ๊ยโอ๊ย
มา
คอนเทนต์ครับนี่คือคอนเทนต์
โอ้มือไม้อ่อน
อันนี้คือคอนเทนต์
มือไม้อ่อน
อันนี้คอนเทนต์ครับคอนเทนต์ครับอันนี้ไม่ตกครับคอนเทนต์ไม่งั้นไม่มีเรื่องคุยครับ
อ๋ออันนี้ไม่มีเส้นนี่หว่า
เห็นไหม แหม
นี่มา
งั้นได้ได้คลิปแล้วไหม
จะหัก
กล้องสั่นวะ
คนจะดีเฮียเบอร์
เอาไหมเอาไหมอ่ะ
โอ้มาครับมาครับ
นี่แม่แม่หรือเนื้อ
ได้กินสักเตือนอ่ะ
โอ
ครับ
้
ครับวันนี้วันที่สองแล้วครับวันนี้เราก็จะ เดินทางกลับเชียงใหม่แล้วนะครับสำหรับทริป ดอยม่อนล้านก็แค่ปากซอย นะครับก็ ให้ชม รถนะครับของพวกเรานะครับวันนี้ เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ
ซีซีน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่า ภาระเต็มจัดเต็มทุกรอบครับ หมูกระทะไม่เคยขาด
อ่าเดี๋ยวฝากช่องหน่อยช่อง
หมูจุ่มไม่เคยขาดฝาก Coolมั๊ยครูด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ก็ ถ้าคลิปที่แล้วคลิปตอนขุนตาลถึงตามยอดที่บอกไว้ก็จะขับไปปางอุ๋งครับแต่ว่ายังไม่ถึงก็เลย ต้องมา sample ออเดิร์ฟที่ม่อนล้านก่อนครับ คลิปต่อไปเราจะไปไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ Coolมั๊ยครูครับ